ประเพณีลอยกระทงนั้นไม่มีหลักฐานระบุแน่ชัดว่าเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อใดแต่เชื่อว่าประเพณีลอยกระทงนี้สืบสานต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสุขโขทัยโดยในรัฐสมัยพ่อขุนรามคำแหงเรียกประเพณีลอยกระทงนี้ว่าพิธีจองเปลียนหรือการลอยพระประทีป และมีหลักฐานจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟว่าเป็นงานเพ่่งเริองที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุขโขท,ทัยทำให้เชื่อก,กันว่างานดังกล่าวเป็นงานรอยกระทงอย่างแน่นอนที่นี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การเสียบมาจากประเทศเราวอา้างหน้าเลยสวัสดีท่านผู้ดําแต่ก็เป็นคนเหนาอนะคะดำดําแต่เสื้อนะครับเสื้อฉีดเลยพ่นเลนพ่นเลย นะครับความเุก่ความอะไรต่างๆนะครับนะออกกลับใับนะครับเแรกที่เปิดเสร็จนะครับะรบะอาปผลการประรัวกระบวนการ เสียัเมียภาษาตะเมีนใจตั้ไม่อดยุบมาคืนได้ให้กำลังใจลูกหลานขอข่านนะครับในการต้อนรับให้พี่น้องได้เชื่นชมนะครับ รีชอว์ผู้บรหารโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนก็โรงพยาบาลไม่ใช่ครับโรงพยาบาลชุมชนขามาเป็นประธานในการเปิดน้ำสืบสารโดยมีรอยประทุก งองค์การบาลชมตะบนพินทวยประจำปี2 5 0 0

ววาหัย้เราสมใจวันเพ็ญเดือนสิบสเน้อก็นองเต็มตลิงเราทั้งหลายชายหญิงสร้างรกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทมกันแล ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงคุณจะสง่งให้เราสุขใจคุณจะสง่ง